เป็นคนบันเทิงที่ active ทุกครั้งนะคะที่เกิดสถานการณ์ภัยพิบัติค่ะ คุณก้องห้วยไร่ใช้ Facebook ที่มีผู้ติดตามกว่า 2 ล้านคน ช่วยระดมรับของบริจาคตั้งแต่วันแรก ๆ แล้ว ที่น้ำท่วมสุโขทัย เมื่อวานนี้ค่ะก็ได้เดินทางไปจัดโรงทานนะคะ พร้อมกับตั้ง status ขอบคุณงานจ้างเต็มวง ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ เพราะว่าจะได้นำเงินค่าจ้างไปช่วยน้ำท่วมนั่นเองนะคะ จากภาพเนี่ยจะเห็นเลยค่ะว่าตอนนี้น้ำก็แห้งแล้ว แต่ว่าบ้านเรือนชาวบ้านเสียหายไม่น้อยเลยค่ะ หลังที่คุณก้องห้วยไร่กำลังสำรวจนี้นะคะ เป็นบ้านที่ถูกน้ำพัดมาจากที่อื่น ซึ่งนักร้องดังก็โอนเงินช่วยเหลือนะคะ เบื้องต้น 10,000 บาท เพื่อให้พอซื้ออุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านเรือนได้ ตอนนี้นะคะ ถนนสายหลักสายรอง 8 สายในสุโขทัยใช้สัญจรได้ตามปกติแล้ว เหลือบางจุดที่ยังมีน้ำท่วมขังค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็วางแผนเตรียมกำจัดเศษซากตอไม้ที่ไหลมาติดหลังคาบ้านเรือนประชาชน รวมถึงการฟื้นฟูเรื่องอาชีพหลังน้ำลดด้วย รวมถึงการช่วยซ่อมแซมบ้านที่เสียหายให้ด้วยค่ะ
ดูบ้านสองหลังที่